สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา จุอีกแล้วนะครับ จุสดๆ เลยนะครับ มา 30 กลีบ พันตับไว้พร้อมกับเอามาไว้พี้ ได้มะระขี้นก ผักไส่ หมากผักไส่ เอามาแกล้มพี่น้อง บ่หลายหน่วย เอา ผักก็บ่หลายครับพี่น้อง มีผักชี ผักชีนี่ล่ะ กับสะระแหน่ กับผักอีเลิศ เอา มา ใส่กับข้าวฮ้อนๆ พี่น้อง ยามเที่ยงค่อยบ่าย <laughs> แจ่วเพี้ยบีสดคือเก่า มาพี่น้องมา เด้อ โอ้ ขมอ่ำหล่ำเลย กินในบ้านพี่น้องมื้อนี้ เนื่องจากว่า <coughs> ทางนอกลมแฮง โอ้ บ้านพี่น้องลมแฮงบ่พี่น้อง <laughs> บ้านบ่าวท้าวมาคักแท้ กรุบๆ คือเก่า โอ้ กัดบักพริกหน่วยเข้าไป <laughs> ตาซี้ตาสั่นเลยบาดนี้ เนื่องจากว่าทางนอกนี่ฟังบ่ได้เลย ว่าลมมันแฮง เอิ้นพี่น้องแล้วบ่เนาะบาดนี้ กินอยู่ในบ้านมันก็สิอีกบรรยากาศหนึ่ง ทางนอกก็อีกบรรยากาศหนึ่ง โอ้ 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 ข้าวฮ้อนก็ฮ้อนอีหลี <laughs> นึ่งแล้วใหม่ๆ เอาแบบลูกเต๋าโลดพี่น้อง สี่เหลี่ยม แบบซดจั่งคัก <laughs> ฟังติพี่น้อง เสียงลม ขนาดนั่งอยู่ในห้องเด้ แฮงคัก 30 กีบนี่ กลึกกลึกเลย เพิ่นว่าต้มฮอดสิ้นเดือนว่าซั่น สิ้นเดือนกุมภาก็ 28 เนาะพี่น้อง ปีนี้มี 28 มื้อ ข้นๆ เลยพี่น้อง ใส่พริกเข้าไปหน่วยหนึ่ง ฮู้ผลเลย <coughs> ได้สดๆ มา จั่งใด๋ก็แซ่บพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ผู้บ่กินดิบ ผู้บ่กินจุเนื้อ พันตับมีแต่คำใหญ่ๆ <laughs> สับออกก่อนจักหน่อยพี่น้อง เห็นบ่ได้เด้คุมื้อนี้ <coughs> โอ้ เนาะ ผักอีเลิศก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง เพราะว่ายามนี้มันแห้ง โอ้ คักอยู่พี่น้อง เนื้อสดๆ นี่ บ่ได้บรรยากาศทางนอกเนาะพี่น้อง <coughs> มันน่ะ ลมหลายมันก็ <laughs> คือว่าน่ะ ไปตัดหญ้ามาพี่น้อง <coughs> ว่าแม่นตัด ว่ามันบ่ตากแดด ลืมเบิ่ง ใส่มอม หมวกปลิวออก โอ้ย แต่เช้า ฮ้อนหน้าวาบๆ เลย นี่ โอ้ เบิ่ง สามสิบกลีบพันเนื้อมึง แซ่บพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่า <coughs> โดนๆ กินเทื่อ ก็เหิงเติบ แต่หังบ่โดนแฮง <laughs> แต่ก็แซ่บคือเก่า กินยามใดก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ฟังเสียงอัน สามสิบกลีบ ว่าบ่เผ็ด เผ็ดอยู่เด้ล่ะพี่น้อง <laughs> ว่าแต่บ่เผ็ด น้อง สับออกก่อนพี่น้อง <coughs> มันสิว่าเลือด <laughs> โอ้ วางใส่ก้นถาดพี่น้อง ยำตับหวาน จ้วยจ้วยอะ ข้นคักแล้วแจ่วบาดนี้ ตอน 4 คูณ 4 ยำยากจักหน่อย ปกติคันกินนั่นลงไปเนาะพี่น้อง มันจะฮ้องออกแอกออกแอก มื้อนี้กินเนื้อสดบ่ฮ้องเลย <laughs> สงสัยถืกธาตุ ฟังเสียงเจ้าของหย่ำก็พอแล้วพี่น้อง <laughs> แซ่บคักอยู่ตั๊วพี่น้อง ใส่กับอันหมากผักไส้ หมากมะระขมอ่ำหล่ำ โอ้ พริกใส่ไปหน่วยเดียว วาบๆ เลย <laughs> บ่ได้ ป๊าด เกือบเบิดขวด <laughs> โอ้ย ออกมาลัดกันละบัดนี้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิจับๆ แจ๊บๆ ไปแหน่ มันก็เป็นธรรมดาเนาะของการกินข้าวนะครับ บางเทื่อก็อ้าปาก บางเทื่อก็งุ้มปาก <laughs> เอา มื้อนี้บรรยากาศบ่ได้เห็นบรรยากาศเขียวๆ นะครับ เห็นบรรยากาศอันนี้ อันเป็นไม้กั้นอีหยังหมู่นี้ บ่าวท้าวเห็นก็เลยเอามาบังไว้จักหน่อยนะครับ เป็นทางหลัง เป็นลายอิหยังนี่ ลายอิหยังก็ตาแหลวบ่เพิ่นว่า คือลายซุ่มแต่กี้ คือลายซุ่มแต่กี้เพิ่นสานซุ่มนะครับ เอา เนื่องจากว่ามันลม ก็เลยเข้ามาทางในนะครับพี่น้อง มาบังลมแหน่จักหน่อย มากินอยู่ในห้องอาจสิก้องแหน่นะครับ เสียงอาจสิก้องแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอา ว่าสิจุแบบอยู่ข้างนอกคักๆ บ่เซาลมจักเทื่อ แฮงลมมาเรื่อยๆ โตนมาเป็นหัวเป็นหัวนะครับ เอา ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ